สวัสดีครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม ชั่วโมงนี้ครับ ขยับขยาย ข้ามฟากมาฝั่งตรงข้ามแล้วครับ ฝั่งของโกเบ ฝั่งของป๋าเจาะนะ โกเบนี่หนุ่มไอซ์ ป๋าเจาะถัดไปนะครับ พี่ต้นก็ถัดกันไปอีก เสี่ยทัดก็อยู่ตรงกลางนะครับ มีการย้ายเครื่องสูบน้ำนะ ท่อสูบซิ่งด้วย นี่บรรยากาศช่วงนี้ จวดไป จวดไป โคลนล้วนๆ นะครับ ช่วงนี้โคลนล้วนๆ หนองน้ำบ้านขวาวครับ ตำบลปะเคียบ คูเมืองบุรีรัมย์ ฝั่งของท่อสูบซิ่งเนี่ยกำลังมันเลย น่าตื่นเต้นมาก ย้ายลงไป ฝ่าโคลนลงไปนะครับ โหดๆ เลยครับ นี่ฝั่งของป๋าเจาะ นู่นครับ พี่ต้น แล้วก็ฝั่งของท่านเปาเนี่ย 200C นี่ยกท่อสูบซิ่งอยู่ แทรกเตอร์จอดประจำการไปยังอัด หม้อน้ำรั่ว อ๋อ มองขอต้อนะ ใส่สร้างอาว่าเอาข้อรับประกัน <laughs> สร้างอาไปใส่ใช่
พูดลงเลยได้
เตี้ย โอ้ เราว่าเอาข้อเป็นประกันนี่ จะเอาข้อลูกน้องเขาเอาข้อ สร้างอาบนนี้ <laughs> นี่บล็อกน้ำเอาไว้นะครับ น้ำทะลักมาแล้ว น้ำขาดลงหลุมที่ป๋าเจาะเนี่ย ขุดดินโยนขึ้นมานี่ครับ อันนี้ประกอบขึ้นแล้วปะเนี่ย
บ่ครับ กำลัง
กำลังสิถอด
ซื้อน็อตให้
ซื้อน็อตนี่ยัง
หม้อน้ำ
อ๋อ น็อตที่ขันน่ะนะ
แม่น เก่าให้หน่อย เก่าให้หน่อย
น็อตมันผุ ล็อกไม่อยู่ ไปแล้วครับ ลุยโคลนไปแล้วครับ โอ้ยังลึกเลย เอาสูบก็ทิ้งไม่ได้ทีนี้ นี่พ้นแล้วครับ พ้นจุดที่ลึกที่สุดไปแล้ว
ไปเลยขึ้นไปเลย
ปีนขึ้นฝั่งแล้วครับ ท่านเป่าวางสูบเอาไว้แล้วก็จะขึ้นไปเดินบนหลังคันครับ ย้ายไปติดตั้งจุดนู่นครับ เขียวๆนู่นนะครับ ปีนขึ้นไป ท่านเป่า ตักเลนส่งต่อกันแล้วครับ ฝั่งนี้ครับ ฝั่งของหนุ่มไอ้ บริการตัวเองครับ ตักเต็มหลุมแล้วก็เดินขึ้นไปข้างบน สาดข้ามฟากครับฝั่งนู้นครับ ฝั่งของป๋าจอนี่เอื้อมสุดมือแล้ว สุดเอื้อมแล้ว พี่ต้นเอาเดินมา สาดเลนออกไปก่อน ส่งต่อให้ป๋าเจาะก่อน บรรยากาศในชั่วโมงนี้ก็ไปเรื่อยๆแล้วครับ ภารกิจขยับตัวทั้ง4คัน ท่านเปารับหน้าที่ติดตั้งเครื่องสูบน้ำ อีก1จุด ก็ถือว่าเป็นการย้ายจุดติดตั้งนะครับ เครื่องสูบน้ำ ฝั่งนี้ก็เหลือขุดลอกขึ้นอย่างเดียวเพราะว่าน้ำนั้นหมดแล้ว น้ำแห้งหมดแล้ว โคลนเหนียวๆครับ ชั้นโคลนไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ฝั่งนี้ จะเป็นชั้นดินทรายนะพ้นลงไปเนี่ยประมาณ เกือบ1 เมตรแล้วครับ บางจุดก็50 เซน ยังไม่เจอปลาไหลสักตัวนะตั้งแต่มาลงขุดลอกเนี่ย เจอแต่ ปลาตัวใหญ่ๆนะชะโด ไซส์ 5-6 โลนี่ก็เจอแล้ว ขุดดินบล็อกเอาไว้นะครับข้างๆฝั่งนี่แหละ ไปเรื่อยๆครับ ตลอดแนวเลย จนไปถึงหนุ่มไอ้ แล้วก็ค่อยกลับมาโยนดินต่อนะครับ แต่ไม่มีดินหรอกเป็นทราย ข้างล่างเนี่ย สำหรับฝั่งของพี่ต้น ก็ถือว่าเป็นการเปิดทางให้กับตัวเองนะครับ เวลาวางทรายมาเนี่ย มันจะได้ไม่ไหลเละตุ้มเป๊ะหน้างาน เนื่องจากมันเยอะครับ เยอะก็ต้องตักขึ้นตักออกแหละ หนุ่มไอ้ สาดไปหมดแล้วก็กลับลงมาใหม่ ฝั่งของท่านเปานี่ กำลังเดินดูเส้นทางที่จะเอาท่อสูบไปวางอยู่ ไปซื้อน็อตอยู่ นี่ รถแทรกเตอร์ขัดข้องนะครับ น้ำรั่ว ข้อต่อ บริเวณด้านท้าย ด้านล่างของหม้อน้ำเนี่ย น็อต จับเหมือนจะ มันบีบไม่แน่นนะครับ
ผมมีแทรกเตอร์มันนึงเฮ็ดงานมาได้เลยเนาะ
ไปซื้อน็อตใหม่ เกียวหวาน
ผมมีแทรกเตอร์มันนึงเฮ็ดงานมาได้เลยเนาะ
<laughs>
มีแทรกเตอร์เฮ็ดงานมาได้เลยเนาะ
อ้าวจัดไป โอเคครับผมพักกันไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ